ชายคนนั้นลุกขึ้นแต่เขากลับรู้สึกโงนเงนทรงตัวไม่ค่อยอยู่ดูเหมือนว่าโซดาบี้ตัวใหม่นี้จะแรงกว่าที่เขาคิดไว้มากเขาโบกมือให้เพื่อนๆพลางบอกว่าต้องกลับไปนอนก่อนไม่อย่างนั้นเมียคงได้ฆ่าเขาแน่ถ้ากลับไปดึกเกินขณะที่เขาเดินจากไปเปลวไฟจากกองไฟก็ค่อยๆจางหายในความมืดพร้อมกับเสียงหัวเราะของเพื่อนที่ค่อยๆเลือนหายด้วยเช่นกันคนที่ดื่มหนักได้เสมอแต่คืนนี้มันกลับแปลกไปทำไมเพื่อนของเขาถึงไม่เมากันเลยล่ะช่างเถอะเขาคิดในใจขณะสะดุดหินก้อนหนึ่งอีกไม่นานเขาก็จะถึงบ้านแล้วได้นอนสักพักให้หายเมาเขาเดินต่อไปแต่ความรู้สึกบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนลมเย็นยะเยือกพัดผ่านร่างเขาชะงักหันกลับไปมองข้างหลังแต่ไม่มีอะไรเลยแปลกจริงเขาสะบัดศีรษะพยายามสลัดความกลัวออกไปก่อนจะเดินต่อเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าคืนนี้ควรเป็นคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวมากมายแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับมีเพียงก้อนเมฆดำทะมึนบดบังไปทั่วมันไม่ปกติเลยหรือว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของเหล้าที่ทำให้สายตาและสติสัมปชัญญะของเขาพร่าเลือนเขายังคงเดินต่อไปแต่ขนที่ท้ายทอยกลับลุกชันขึ้นเขาไม่สามารถสลัดความรู้สึกได้เลยว่ามีบางสิ่งหรือใครบางคนกำลังติดตามเขาหันขวับไปข้างหลังฉันเห็นแกนะแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขาหัวเราะให้กับตนเองดูตัวเองสิกลัวแม้แต่เงาของตัวเองเฮ้อเขาหัวเราะกลบเกลื่อนความกลัวก่อนจะเดินต่อไปตามเส้นทางลูกรังข้างหน้ามีบางอย่างตกอยู่บนพื้นดูเหมือนตุ๊กตาตัวเล็กๆคงเป็นของเด็กที่ทำหล่นไว้ระหว่างทางกลับบ้านเขาก้มลงไปหยิบมันขึ้นมาแต่ทันทีที่เขายกมันขึ้นใกล้ใบหน้าเขาถึงกับอ้าปากค้างตุ๊กตาตัวนั้นหน้าตามันเหมือนกับเขาเองเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลังนอนได้แล้วกลิ่นหอมหวานบางอย่างโชยเข้าจมูกและนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลงชายคนนั้นนั่งอยู่ที่โต๊ะเผยให้เห็นรอยสักมากมายบนร่างกายขณะที่เขาถลกเสื้อขึ้นแต่รอยสักที่โดดเด่นที่สุดคือรอยสักรูปตัวของเขาเองบนหน้าท้องขอบคุณคุณสามารถลดเสื้อลงได้แล้วแล้วคุณจำอะไรบางอย่างอีกได้ไหมไม่เลยสิ่งต่อไปที่ฉันรู้สึกก็คือตอนเช้าเมียของฉันบามิเดเล่เอาชาร้อนมาให้ตั้งแต่คืนนั้นชายคนนั้นน้ำหนักลดลงไปอย่างมากจนน่าตกใจพวกคุณเจอเขาที่ไหนไอ้หมอเนี่ยสลบอยู่กลางถนนกำของเล่นเด็กอะไรสักอย่างเอาไว้ฉันบอกแล้วไงมันไม่ใช่ของเล่นมันเหมือนฉันเป๊ะเลยนี่ไงสิ่งที่เขากำไว้ตอนที่พวกเราพบเขาน่ะตุ๊กตาของฉันเหมือนคุณงั้นเหรอเธอยื่นตุ๊กตาให้คอสมันไม่มีส่วนไหนที่ดูเหมือนชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาเลยฉันบอกแล้วไงนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาตัวนั้นมีใครบางอย่างเปลี่ยนมันไปแล้วขอยืมไปหน่อยได้ไหมเราจะคืนให้โดยไม่ทำให้มันเสียหายหลังจากที่เราได้ศึกษาอะไรสักหน่อยช่วยระวังด้วยนะมันเป็นของขวัญจากสามีคนแรกของฉันสรุปว่าผู้ชายคนนี้ได้มีสทูนาเลียเป็นของตัวเองตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวว่าอยู่ที่ไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วผลลัพธ์ก็คือน้ำหนักลดลงอย่างมหาศาลโดยไม่ทราบสาเหตุพูดง่ายๆก็แบบนั้นแหละเขากินเท่าไหร่ก็น้ำหนักลดลงเรื่อยๆนอกจากนี้ร่างกายเขาก็ดูปกติดีขอดูตุ๊กตาหน่อยคอสวางมันลงบนแท่นเบื้องหน้าพิธี มาดูกันเถอะว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เอาล่ะ มาดูอีกแล้วทันใดนั้นภาพรอบตัวพวกเขาก็กลับเปลี่ยนไป พวกเขากำลังยืนอยู่ท่ามกลางงานศพพี่เทียเราถอยกลับไปไกลเกินไปแล้ว เราต้องเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่เขาสลบไป ความทรงจำพาเรามาที่นี่ เราทำได้แค่ติดตามในสิ่งที่ตุ๊กตาต้องการให้เราเห็น รอบโลงศพบามีเดเล่และเบนจามินยืนอยู่ ทั้งคู่ดูโศกเศร้าและหลั่งน้ำตา ชายที่นอนแน่นิ่งอยู่ในโลง มีใบหน้าคล้ายคลึงกับเบนจามินอย่างน่าประหลาด นี่คืองานศพของสามีคนแรกของเธอ แต่ว่าผู้ชายในโลงดูเหมือนเบนจามินเป๊ะเลย พี่น้องกันอะไรนะ แต่เธอแต่งงานกับเบนจามินหลังจากนั้น ในบางวัฒนธรรมเป็นธรรมเนียมที่หญิงม่ายจะแต่งงานกับพี่ชายหรือน้องชายของสามีผู้ล่วงลับ ฉันคิดว่ามันเรียกว่าเลเวเลส บามิเดเล่กอดตุ๊กตาไว้แน่นในมือ ขอบคุณนะพีเทีย เดี๋ยวก่อนตุ๊กตาเนี่ยยังไม่จบแค่นั้น ภาพรอบตัวเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาอยู่บนถนนลูกรัง ฝุ่นตลบอยู่บนใต้เท้า ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า บามิเดเล่ เธอกำลังอุ้มตุ๊กตาไว้แนบอก ข้างหน้าของเธอบนถนนนั่น มีร่างของใครบางคนนอนแน่นิ่งอยู่ มันคือเบนจามิน เธอพยุงเขาขึ้น แล้วพาเขากลับบ้าน เธอวางเขาลงบนเตียงอย่างแผ่วเบา ก่อนจะหยิบตุ๊กตาวางลงบนหน้าอกของเขา จากนั้นเธอสูดลมหายใจลึกและยิ้มออกมา ก็เป็นอย่างที่เธอบอก เธอพบเขาสลบอยู่กลางถนน เธอโกหก เรื่องอะไร เธอบอกว่าเจอเขาพร้อมกับตุ๊กตา เหมือนกับว่าเขาเก็บมันขึ้นมาจากถนน นายจำรอยสักของเขาบนหน้าท้องได้ไหม เออ แปลกดี แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ ลองคิดดูดีๆสิ รูปร่างในรอยสักนั่นดูเป็นยังไง ก็ดูน้ำหนักปกติดีนะ ใช่ เมื่อเดือนที่แล้วเบนจามินยังอ้วนอยู่เลย แต่ตอนนี้เขากลับผอมแห้ง เขาไม่เคยอยู่ในสภาพน้ำหนักปกติเลยสักครั้ง คุณกำลังจะบอกว่าอะไร รอยสักนั่นมันไม่ใช่รูปร่างของเบนจามิน แต่มันคือรูปของพี่ชายเขาต่างหาก แต่ทำไมนั่นแหละคือคำถาม เบนจามินนั่งอยู่ที่โต๊ะ เสื้อถูกถลกขึ้น เผยให้เห็นร่างกายที่ซูบผอม ผิวหนังบางแนบสนิทไปกับกระดูก แทบไม่มีมัดกล้ามเนื้อหรือไขมันหลงเหลืออยู่เลย พอจ้องไปที่รอยสักตรงหน้าท้องของเขา ก่อนจะถามขึ้น รอยสักของพี่ชายคุณน่ะ คุณสักมันไว้ทำไม ฉันไปสักมาไม่นานนี้เอง บามิเดเล่ เธออยากให้ฉันสักเพื่อเป็นเกียรติแก่พี่ชายของฉัน สามีคนแรกของเธอ งั้นเหรอ เป็นความคิดของเธอสินะ ใช่เลย เบนจามินล้างมือไปด้านหลัง หยิบช็อกโกแลตแท่งแล้วกัดกินอย่างตะกะตะกาม ขอโทษนะ แต่ตอนเนี้ยฉันรู้สึกหิวตลอดเวลา เชิญเลย พอสกวาดตามองผลตรวจร่างกายของเบนจามิน ทุกอย่างดูปกติ ยกเว้นบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สายตาเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างขยับ เขาหันไปมอง แต่กลับไม่พบอะไรเลย ไม่ คงเป็นแค่จินตนาการของฉันเอง คอสหันกลับไปมองกระดาษบนโต๊ะ แล้วนั่นไง รอยสักมันขยับไป มันยิ้มและในขณะที่เบนจามินเคี้ยวอาหาร รอยสักก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ร่างกายของมันดูเหมือนจะเติบโตไปพร้อมกับการกินของเขา เบนจามินรอยสักของนาย อะไรนะ รอยสักฉันทำไมเหรอ เขาก้มลงมองหน้าท้องตัวเอง พระเจ้านี่มันอะไรกัน โอเค เข้าใจแผนแล้วใช่ไหมเออบามิเนเล่เดินเข้าไปในห้องสีหน้าดูเคร่งเครียด คุณอยากคุยกับฉันเรื่องอะไรเหรอ ครับ เชิญนั่งก่อนคะคุณว่าไงนะ ใช่ตอนนี้เอง เขากำลังจะเข้ารับการลบรอยสักของสามีเก่าคุณ อะไรนะ ไม่ คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้ แล้วทำไมล่ะ ฉันหมายถึงมันเป็นการไม่ให้เกียรติสามีผู้ล่วงลับ เออผมว่าการไม่ให้เกียรติเล็กๆน้อยๆก็คุ้มค่าถ้ามันช่วยเขากลับมาสุขภาพดีขึ้นว่าไหม เธอหลบตาก้มมองพื้น งั้นผมจะให้ไฟเขียวเริ่มลบรอยสักเลยนะ ไม่ ไม่ไม่ เออ โอเค โอเค เธอสูดลมหายใจลึก ฉันเกลียดเบนจามินเสมอ เขามันอ้วน เฉยชา ไม่มีอะไรเหมือนพี่ชายของเขาเลย เธอแสยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ ฉันรักเขา ฉันรักสามีคนแรกของฉันมาก เขาถูกพรากไปจากฉันเร็วเกิน แล้วตอนนี้อะไรล่ะ ฉันต้องแต่งงานกับไอ้อ้วนไร้ค่าคนนั้นงั้นเหรอ บามิเนเล่พูดเสียงเย็นชาก่อนจะหัวเราะเบาๆ ก็ได้ ฉันทำในสิ่งที่ต้องทำ แต่ไม่ใช่ตลอดไป น้ำเสียงเต็มไปด้วยความชิงชัง โบเกอร์บอกฉันว่าเขาสามารถนำกลับมาได้ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาฉายแววคลั่งไคล้ จากนั้นมันก็ง่ายมากแค่ใส่อะไรบางอย่างลงไปในโซดาบี้ของเขา เพื่อให้เขาลืมทุกอย่างในคืนนั้น เธอเอื้อมมือไปสัมผัสตุ๊กตาเบาๆราวกับเป็นสิ่งที่ล้ำค่า โบเกอร์สาปแช่งรอยสักนั่น ทุกอย่างที่เบนจามินกินไป จะถูกส่งไปหล่อเลี้ยงวิญญาณของพี่ชายเขา เธอยิ้มกว้างขึ้นทำให้เขาแข็งแกร่งมาก และทำให้เบนจามินอ่อนแอลง เธอยิ้มหัวเราะ และในสักวันโบเกอร์อาจจะสามารถพาเขากลับมาได้ แล้วเบนจามินก็จะกลายเป็นสิ่งที่เขาเป็นมาโดยตลอด เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะแสยิ้มราวกับคำพูดสุดท้ายคือคำสาปที่เธอไล่ออกมาเอง ซอมบี้ scp สี่สามหกสี่ คือชายชาวแอฟริกาตะวันตก อายุ ยี่สิบแปด ปี ใช้ชื่อว่าเบนจามิน ฟอสเตอร์ ปัจจุบัน สี่สามหกสี่ มีส่วนสูง หนึ่งจุดแปด เมตร และน้ำหนักเพียง สามสิบสี่จุดห้า กิโลกรัม สี่สามหกสี่ แสดงอาการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง สังเกตได้จากซี่โครงที่โผล่ผิวหนัง มวลกล้ามเนื้อลดลงจนแทบไม่เหลือ และพลังงานในร่างกายที่ต่ำจนน่าตกใจ มันบรรยายถึงความหิวโหยของตัวเองว่าไม่เคยอิ่มเลย และใช้เวลาส่วนใหญ่ในขณะที่ตื่นอยู่ไปกับการหาอะไรกิน สิ่งที่น่ากลัวคือ สี่สามหกสี่ สามารถกินสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปถือว่าเป็นอันตรายได้ โดยไม่เกิดผลกระทบใดๆต่อสุขภาพของมัน ร่างกายของ สี่สามหกสี่ เต็มไปด้วยรอยสัก แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือภาพหมึกที่ดูเหมือนมีชีวิต ซึ่งอยู่บริเวณหน้าท้องของมัน สี่สามหกสี่ กินอาหารเข้าไป ภาพหมึกนั่นก็จะขยายตัว ท้องของร่างสักพองขึ้น ราวกับมันเป็นผู้รับอาหารแทนเจ้าของร่าง จนถึงตอนนี้ยังไม่พบขีดจำกัดของขนาดที่รอยสักนี้สามารถขยายออกไปได้ มีเพียงร่างกายของ สี่สามหกสี่ เท่านั้นที่เป็นข้อจำกัดของมัน เมื่อวันที่ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ มีการผ่าตัดสำรวจช่องท้องของ สี่สาม สามหกสี่ สิ่งที่พบก็คือมันไม่มีกระเพาะอาหาร แต่สิ่งที่แทนที่มันก็คือช่องว่างวงกลมดำมืดที่ลึกเกินกว่าจะวัดค่าได้ และที่น่าสะพรึงที่สุด มันสามารถมองเห็นได้จากด้านในเท่านั้น มีการทิ้งเครื่องติดตามความลึกขนาดเล็กลงไปในโพรงนั่น จนถึงตอนนี้เครื่องติดตามได้จมลึกลงไปถึง เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร SCP สี่สามหกสี่ จะถูกกักตัวไว้ในห้องกักกันมนุษย์มาตรฐานบนเตียงการแพทย์ และจะต้องได้รับโภชนาการทางหลอดเลือดที่ขอบเขตจากภายนอกทุกวันผ่านการหยดทางหลอดเลือดดำ อาหารทุกชนิดที่ SCP สี่สามหกสี่ ขอให้จัดหาจะต้องได้รับการจัดเตรียมทันที มีศาสนาและความเชื่อแปลกประหลาดหลายอย่างที่คงเหลืออยู่ในโลกนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในพวกมันก็ขอให้ระมัดระวังพลังที่มันอาจจะถือครอง เพราะคุณคงไม่อยากใช้ชีวิตไปเหมือนกันกับซอมบี้ และอย่างที่เคยบอก พวกเรายังมีเวลาอีกเยอะแยะในการศึกษาวิจัย SCP สี่สามหกสี่ จบการบันทึกเทป